หลังทาทันทีแล้วหน้าเนียนผ่องเลยเห็น<ม>ไหมคะเห็นความแตกต่างเลยนะชอบไหมคะชอบมากครับรู้สึกหน้าสดใสรู้สึกสะอาดเคลียร์เออมันไยมันเลยครับตอนแรกเหมือนจะไม่มีสิวเนาะ<ช>แต่เพียสิวออกมาได้เยอะมากเลยแล้วก็วันนี้ทำเบบีโกรเป็นเซรั่มที่บํารุงด้วยแล้วก็ทําให้ผิวเนียนขึ้นด้วยผลลัพธ์จะอยู่ได้ประมาณ3ามถึงเดือนเลยนะคะคือหน้าสดแล้วก็สดใสนะเออวันนี้ฝากบ,บอกเพื่อนเื่อนใครที่เป็นสิวฝา้างกรตอนนี้นะไม่ต้องกังวลใจให้รีบมาที่ มีโอคินิคได้เลย <S <S เออมีสิบสองสาขาทั่วประเทศนะคะแล<อ>้วเจอกันนะคะบายครรีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ใจดจุดนี้นะระสบการยี่สิบปีถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ค่ะปรึกษาฟรีทั้งอินบ็อกเพจครีโอริต้าระหว่างแหวนลอกเปียนแบบด้วยนะเดอ